สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม ปราสาท หินเขาพนมรุ้งนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นโบราณสถาน ซึ่งเกี่ยวกับทางด้านศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ลัทธิไสยวนิกาย เป็นการสร้าง เพื่อบูชาเทพเจ้า บรรยากาศโดยทั่วรอบๆนะครับ ก็ให้ดูทางด้านเป็น กำแพงด้านนอกทางด้านทิศเหนือของปราสาทนะครับ ปราสาทเขาพนมรุ้ง สร้างจากหินสีชมพูนะครับ เมื่อโดนกระทบกับแสงแดด ก็จะสวยงามนะครับ เราเดินข้าม เข้ามาในตัวปราสาท จากทางด้านทิศตะวันตกของ ปราสาทนะครับ สามารถ มองเห็นทะลุออกไปทางอีก ด้านหนึ่งของปราสาทนะครับ เป็นการสร้างที่ สุดยอดนะครับ คนโบราณสร้าง เกือบพันปีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ